พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อนุสาวรีย์เรือหลวงธนบุรี โรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีการวางพวงมาลา อ่านคำสดุดี และจัดพิธีสงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนทหารเรือ โดยในงานยังมีกิจกรรมระลึกถึงความกล้าหาญของทหารเรือไทย ณ อนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างจังหวัดตราด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมสำคัญในการปกป้องเอกราชของชาติในอดีต กองทัพเรือจัดพิธีดังกล่าวเป็นประจำทุกปีในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้เสียสละ และปลูกฝังจิตวิญญาณรักชาติให้แก่ทหารเรือรุ่นปัจจุบัน